วันนี้เราพร้อมจะเป็นชาวไต้หวัน MAD Team หรือยังวะ
จัดไปเด็ดน้อง
ไปบนเยอะมาก
เยอะมากโห
ไหวไหว ผมรู้พี่มิกไหวพี่
ไม่ทันหรอมิก
<laughs> ผมรู้พี่มิกไหว
โอ้ย
มิกได้มาได้มามิก
อุ้ยว่าไงโอ้ย
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Bacon Remix Channel นะครับ meta MAD meta ไต้หวันนะครับผม MAD Team นี้ วันนี้นะครับผมก็จะมาดึง comp ที่แข่งในปัจจุบันอยู่นะครับผมนั่นก็คือ MAD Team นะครับเกมนี้นะครับเป็น MAD Team ปะทะ AG นะครับ AG เนี่ยเป็นทีมดังจากจีนนะครับผม MAD Team เนี่ยรู้กันอยู่แล้วนะครับแต่ก็ได้เปลี่ยน line-up นิดๆหน่อยๆนะครับผมเดี๋ยวมาดูไฮไลท์ของเกมนี้กันเลยสำหรับ MAD vs AG
พอได้ป้อมกลางเสร็จปุ๊บเนี่ยถอยมาสักนิดนึงเคลียร์ creep แล้วก็
เวเลสผมว่าเวเลสตอนนี้เนี่ยเก่งมากเลยนะครับ
ค่อยให้ cooldown มันกลับมาแล้วริปโป้ไปค้ำหรือลิกเตอร์เข้าอ่ะ
ทั้งก่อนที่จะแข่งมันเก่งอยู่แล้วนะครับและดูนะครับ 3-1 นะเรียบร้อยคาเฟนี่บอกอย่าเพิ่งโชว์
ไอเข้าไปซื้อก่อน ทำนี่ได้ฟรีผมว่าเขาคือโอกาสชนะ fight อยู่
ใช่ไหม
เนี่ยจังหวะนี้ฮะอนาถโดนจับก่อน
ulti ของลูกบอลเข้าไปครับยกเข้าไปที่ซิลครับโดนไปอีกครับตัวหนึ่ง
นี่ก็น่าจะเป็น fight ที่ไม่ทำดีกว่าแล้วก็มีโอกาส
แล้วลิกเตอร์ต้องหนีถอยออกมาครับ
เอาเกมไปได้ด้วยซ้ำนะครับเป็นจุดที่แบบอนาถไม่ควรอยู่
หนีไปได้ไหม เลือดปิ่มหลอดหนีไปได้ครับแต่ carry ไม่รอดฮะเสียก่อเกิดไปด้วย
เพราะแต่ระเบียบเนี่ยตอน fight 5หรือ
โรลิออนนึกชื่อออกแล้วยกลิปโป้ไปฮะโรลิออนยกสวยมากลิปโป้กด
ที่เขาชนะมาได้ด้วยสไตล์ที่เขาทะเลาะ
ulti ช้าแถมกดออกอีกพลาดนะครับผม
ส่วน fight เล็กๆ fight ย่อยมากกว่าครับ
เวเลสเข้าไปลำในป้อมไม่เหมือนเปรียบเสมือนมองไม่เห็นป้อมนะฮะ
แต่แบบ fight ใหญ่ตำแหน่งการยืนไม่ค่อยดี
โดนป้อมยิงปั๊บจนตายฮะลูปู้โอ้ย บอกว่า damage เขาเยอะแต่ไม่พอจริงๆโรลิออนยกไป2ฮะกดหลังทันครับผม
ดูครับ fight ตรงนี้ล้างก่อน แล้วเสร็จแล้วโถมไปดิครับ รออะไรกันทุกคนเนี่ยคลิปยังตีอยู่แล้วก็จะไม่เข้านะแต่เขาโถมเข้าบ้านไปแล้วนะครับ
แม้ทีมเหมือนจะแพ้เลยนะครับ
แล้วโดนใส่นะครับปัดเต็มเหนียว
ทีมจีนนี่เอาเรื่องนะครับแต่เจอโอ้โห combo fight
หายหมดเลย โดน
คือยีน่าป่ากับเวเลส off เนี่ยมัน
ใจร้อนไป ถ้ารอให้ก๊อตเจ็บอีกหน่อยนี่
fight เก่งมากนะครับใครถ้ามันกระจุกกระจุกกันเนี่ย
ใช่เขาไม่รอให้ก๊อตเข้าไปก่อน
คือจบเลยโอ้ fight เดียวจบเลยฮะ
ก๊อตเลือดเหลือเยอะมากด้วยฮะ
โอเคผมก็จะออกของตามเขาไปก่อนนะครับผมเขาออกขึ้นทอยมาก่อนผมอาจจะสลับนิดหน่อยนะครับเพราะว่าเขาเจอตัวเวทมาใช่ไหมอาจจะสลับของนิดหน่อยนะครับตามสถานการณ์ เนี่ยก็ใช้เป็นเซตนี้แล้วกันนะครับผมเห็นการแข่ง AC แล้วเนี่ยผมก็เสียดาย ที่ทีมเบคอนไทม์ของผมเนี่ยไม่ได้เข้าร่วมด้วย แต่หวังว่า AWC ปีหน้านะครับเบคอนไทม์จะได้เข้าร่วมเพราะว่า AWC ปีหน้าเกม AOV เนี่ยกับเกม HOK จากจีนเนี่ยจะรวมกันนะครับและ เงินรางวัลรวม8ล้านเหรียญสหรัฐ เป็นเงินรางวัลทั้งหมด260ล้านหรือ270ล้านมาคุณลองไปคูณดูแล้วกัน8ล้านเหรียญสหรัฐอะ ทีมจากจีนนะครับจีนเนี่ยเขาจะมีลีกอยู่ชื่อลีก KPL โหเก่งมากแพทเขานำไปแล้ว ใน AIC ก็มีทีมจากจีนเหมือนกันชื่อทีม AG หรือว่า All Gamer นะครับเป็นทีมดังจากจีนเลยคือตึงแน่ถ้าทีมจีนเข้ามา AWC ปีหน้าตึงแน่นอน และก็การแข่งขันเอเชียนเกมที่หางโจวนะครับก็จะมี ROV หรือว่า AOV แข่งด้วย แสดงว่าเกมนี่กำลังมานะเนี่ยใครเป็นนักแข่งตอนนี้เนี่ย มีสนุกอะผมบอกให้ก็อย่าลืมติดตาม ROV นะครับหรือ AOV ในปีหน้าด้วยนะครับการแข่งขันสนุกแน่นอนก็ฝากติดตามหน่อยนะครับการอัปเดตเกมการจัดแข่งขันที่ยิ่งใหญ่และเงินรางวัลเยอะขึ้นนะครับผมการ ที่ AOV เนี่ยได้ไปอยู่ในเอเชียนเกมโอ้โหถือว่ายิ่งใหญ่มากแทบจะรอเชียร์ไม่ไหวแล้วผมก็หวังว่าเบคอนไทม์เนี่ยจะได้โชว์ฝีมือในเอเชียนเกมหรือ AWC ปีหน้านะครับโอเคไปชมเกมกันเลยวันนี้เราพร้อมจะเป็นชาวไต้หวันแมสทีมหรือยังวะ
จัดไปเด็ดน้อง
เวฟพี่อ่ะ หนึ่งเวฟเต็ม
ไม่ทันด้วยรอรับเว็บนี้เลยรอรับเว็บนี้เลย
นั่นเลย
ๆรอผมด้วย
เฮ้ยสุดจะตาย
บัตรเฮ้ยโทษที
ดาเมจหู
ขอโทษครับขอโทษครับลืมไปนึกว่ามีแต่ชายฉกรรจ์
มาแล้วนะมาเซตโซนให้แล้วนะ
เปิดได้นะ
เปิดมังกรไหมเปิดมังกรโอเคเปิดคน
เปิดคนได้เปิดคน
ไปเลยผม
ใช่ไหมเปิดคนใช่ไหม
ลิกเตอร์ลิกเตอร์อยู่แอลขวาลิก
คน ได้ปะ
พาไปแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้
เตอร์ลิกเตอร์
เดี๋ยวจะมีซุ้มไม้นิ่งไว้เอ้ย
เอามังกรมังกร
ในพุ่มในพุ่ม
เลขขึ้นไง
มังกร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 พอมาถ่ายมาถ่ายมาหน่อย
เลขมันขึ้นนะ
มีต้องรับเวฟก่อนนะก่อนไปอ่ะ
ลิกเตอร์ไม่โผล่เด้อ
เลสหน่อยมาเลสหน่อยมาเลสหน่อยมาช่วยเบิร์ดหน่อยมาช่วยเบิร์ดหน่อยเดี๋ยวเราไฟได้เลสเอาให้มิกไปด้วยให้มิกไปด้วย
เดินอยู่เดินอยู่
โอ้
เฮ้ยมันมาเต็มเลยมันมาเต็มเลย
มันอันติแล้วแรดหมอปลา
จะตายหมดแล้วจะตายหมดแล้วจะตายหมดแล้ว
นิดเดียวนิดเดียวแบบอื้ออื้อนิดเดียว
แม่งเอ้ยกูกลับมาหมอปลาก็ได้
โอ้แม่ผมพามาพี่
พี่นึกว่าเองไม่ทันเนาะ
เกี่ยวได้มีเกี่ยวได้
นะ
เฮ้ย
เออว่าไงวะว่าไง
เอ้ยอะไร
ไอ้
เอ้ย
วะเนี่ย
หาหมอไม่หาหมอลองกระดูกหน่อย
ว่าไงวะ
มึงไม่ได้เล่นนานแล้วใช่ไหมมึงไม่ได้เล่นอาวีนานแล้วใช่ไหม
ไปแล้วไปแล้ว
แล้วอยู่เอาขวา
ลิกเตอร์อยู่บน แล้วก็ซูเปอร์แมนโพลิฟายไปแล้วดูตรงมิกก็ดีเฮ้ยแรดเล่นแรดไปเลยแรดไปเลย โอเคสวยงาม
ชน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 
เฮ้ยหายเลย
Double kill พอ refarm refarm
มึนจัด
เดี๋ยวรับกลางให้เดี๋ยวรับกลางให้ มิกมันขึ้นไปบนนะมิกขึ้นไปหมดเลย
ไปบนเยอะมาก
เยอะมากหู
ไหวไหว ผมรู้พี่มิกไหวพี่
มิกไม่ทันหรอมิก
<laughs> ผมรู้พี่มิกไหว
อุ้ย
มิกเดินมาได้ป่ะมิก
เฮ้ยไหวจริงว่ะ
อุ้ยว่าไงอะอุ้ย
ไอ้เหี้ย มึงก็มัวแต่เชียร์อยู่นั่นแหละกูก็โลกกันดิ
ลึกไปนะ
แล้วอยู่หลังนะพี่ แลนติ
เอ้ยบัฟฟ้า
กูเพิ่ง
เอา dark เอา dark เอาบาเอาบูแล้วก็
บัฟฟ้า
dark บูแล้วก็ dark
เนี่ยบำล่างได้นะ
เอาป้อมล่างด้วยเดี๋ยวเข้า dark เอา dark เฮ้ยจางทำอะไร
การซุป
แต่
ซุปมาซุปมันจะมา
การซุป
เอา dark เอา dark เอา dark ได้ล่างแล้ว
ไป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  บนน่าจะแตกนะ
วิ่งไล่กันเป็นหนังตะลุงเลย
อินเดียหรือเปล่าใช่ไหมจะมาถึงอินเดียใช่ไหม
ใช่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 
หนังตะลุงไม่มีวิ่งไร ใช่ใช่กูแก้เขาแล้วไงแต่เขาเขินไงกูแก้ให้แล้ว
อยู่ดีไม่ว่า
เดี๋ยวนี้พี่ฟิกเกี่ยวคอดิ
ไม่มีฟิก มีแล้ว
หมด
Solo queue
โอ้มันไวจังวะ
พอ เล่นบนเล่นบนเล่นบนกลางเคลียร์ทิ้งมันต้องเคลียร์กลางอยู่แล้วเล่นบนเล่นบน
โอเคโอเค
เอ้าติดเฉย
ส้มอยู่บนเด้อ
อย่าทิ้งกูอย่าทิ้งกูอย่าทิ้งกู
ผมช่วยได้แค่นี้ผมช่วยได้แค่นี้พี่มิกไปเลย
โอ้สองงัดอีกเหรอวะ ไม่เล่นกลางอย่าเพิ่งเล่นกลาง
รู้เรื่อง
ไอ้เหี้ยไปโอกิ้งหน้า
ไม่จับ
ไอ้จอน ไอ้เหี้ย
ไม่ตอนไบโอก็กิ้งไปตรงนู้นดิ
มีแรดมีแรด ส้มส้มระวังส้ม
โอเคโอเคโอเค
โอเคเดินผ่านเส้นนั้นไม่ตาย
เอา object อยู่นะเอา object อยู่
<laughs>
น้องแมนหาย
ซุปเปอร์แมนอยู่ขวา
เฮ้ยแรดแรดแรดคุ้งโอ้โหเรียบร้อย
ไม่ได้นะไม่ได้ไปนะทำเว
สลบจบที่หน้าจูบพื้นเลย
ได้แค่นี้แหละ
วิ่งมาอยู่ ไม่รู้ทันเปล่า
กลางเยอะมากกลางเยอะมาก
วิ่งมาอยู่วิ่งมาอยู่วิ่งมาอยู่
เฮ้ยแหลก
เฮ้ย
ในพุ่ม
แหลก
ระวังด้าน
โอ้ปิ
แหลก
ขวา
งเมื่อกี้ไอ้เหี้ยเอ้ย
เซิร์ฟแหลกเซิร์ฟแหลกเมื่อกี้เซิร์ฟแหลก อะไรอ่ะรอดหมดโอ้โหเซิร์ฟเวอร์ที่ดีสุดในไทย
จะตายวะ มีที่เดียว
เอ้ยเกมที่ดีสุดในไทยฮะแหลกทั้งเซิร์ฟ ไอ้ตายหมดตายหมด
โอ้ยไม่ไหวแล้ว
โอ้โหตายหมดตายหมด เลือดปิ่มปิ่มชั้นนี้จะอยู่ชั้นใด
อุ้ย
อืม
เยี่ยม
กูอ่ะให้กูก็ได้นะ
<laughs> เยี่ยม ต้องฝ่าดเอาเลือด
ไอ้มึงปาดอาบูเนี่ย
กลาง
ตีป้อมตีป้อม
ไปยกสวย
ยกสองสยองขวัญ
เขาตีป้อมอยู่
คีปยังมีอยู่โอเคสวยถอยเอา dark เอา dark แม่เจอแมสทีมเข้าไป
ลิกเตอร์มาแล
และอันติและอันติ
ลิกเตอร์ลิกเตอร์ลิก
้ว
เฮ้ยมิกไม่อยู่นะมิกไม่อยู่นะทำเว็บอยู่นะ
เตอร์ลิกเตอร์
และอันติแล้ว ให้เตะอยู่บนเล่นได้นะให้เตะอยู่บนนะเล่นได้นะ
เล่นดิ
ไม่ถึง
มีใครเห็นเขาไหม
มานี่
ผู้หญิงจะฆ่ากู
ซุป
ขอโทษขอโทษผิดไปแล้ว
ทีเดียวมิกทีเดียวเอาหน่อยมิก
รอดไม่ได้ไม่ได้ไม่มีติไม่มีติไม่มีติ จัดเว็บไปฮะจัดเว็บไปฮะ
กั้นหายใจแทบตาย
เฮ้ยเหล็กกิ้งหน้า เฮ้ยเหล็กกิ้งหน้า คอสามสยองขวัญ
รอดหมดไม่เอานะ
ไม่หมดไม่หมด
อุ้ยอุ้ยเห็น
ไม่หมดหรอกโอ้โหไซตามะฮะ ในเรื่องฮะต่อยหน้าผาแตกแต่ในเกมฮะหน้าผาอยู่ครบมือแตก คิดได้ยังไงวะเอ้ยจะต่อยหน้าผาให้แตกฮะในเกมมือแตกแทนนะมันกึ่นนะ เอาซุปหน่อยดิซุปหน่อยอย่าเพิ่งจบอย่าเพิ่งจบเอาชื่อนี่มันดูดิมันแกล้ง AFK
แทงให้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 
เซิร์ฟเวอร์ที่ที่สุดในไทย
ว่าไงแล้วว่าไงแล้วว่าไงแล้วเหลา
เย้
Fighter มันเยอะนะครับทำให้การ fight ของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ข้อดีของการเอา comp ในแข่งมาเล่นคือเขาคิดมาแล้วมันสมดุลแล้ว มันดีกว่าเราเลือกตัวมั่วๆนะครับ damage 27 เปอร์นะครับผมก็080ฮะใครจะโทรหาซูแมนโทรได้นะฮะใครเบอร์ทิ้งไปแล้ว
<laughs>
ไม่ไหว โอเคครับวันนี้พวกเราแมททีมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับก็คอมเมนต์ให้หน่อยแล้วกันนะผมไม่ค่อยได้ทำคลิปก็ขออภัยด้วยนะครับ โอเคครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับแล้วก็บ๊ายบายสวัสดีครับ